ชี้แจงให้ลูกค้านะครับ ที่อาจจะยังไม่เข้าใจว่าเฮ้ยผมเปลี่ยนหลอดไฟทำไมนะครับ ผมเปลี่ยนขั้วไฟทำไมถึงไม่ใส่แท้ให้ นี่คือเหตุผลสำคัญครับ ผมแก้ไขให้ ผมใส่วัดบูตแท้มาเป็น 10 ปี ผมรู้จุดอ่อนของมันเป็นอย่างดีนะสวัสดีครับ วันนี้จะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องวัดบูตแท้นะครับ พอดีลูกค้านะครับมาติดตั้งวัดบูตแท้ที่ร้านไปนะครับ แล้วโทรมาบอกผมว่าพี่วัดบูตที่ใส่มาเนี่ยแท้แน่ไหมเพื่อนผมบอกว่าปลอม ผมก็เอ๊ะปลอมยังไงครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอดีลูกค้าผมก็บอกว่าอุปกรณ์มันไม่ใช่ที่ใส่มามันไม่ใช่อะไรเงี้ยครับเดี๋ยวผมจะชี้แจงอย่างนี้คือ บางทีผมอาจจะสื่อสารน้อยไปครับ คืออย่างนี้ของแท้เนี่ย มันเป็นอย่างนี้เนี่ยแกะเพื่อนๆมาดูใกล้ๆเลย แกะกล่องมาเนี่ยแท้ไม่แท้นะ นี่ แกะมาเนี่ย สายที่ได้มานะครับ ของ Autometer เนี่ยอย่างเงี้ยแท้แน่นอนนะครับ ที่สายเนี่ยจะมียิง ตัวหนังสือด้วยนะแต่เป็นสายขาวๆแบบนี้ ชัดไหมครับ ได้อยู่ไหมเห็นไหม ที่สายจะมียิงนะของปลอมไม่มีนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์จะประมาณนี้นะครับ ก็คือที่ลูกค้าบอกว่าแท้ไหมเพราะว่าเพื่อนบอกว่าอุปกรณ์มันไม่ใช่คืออย่างนี้ อุปกรณ์แท้นะครับขั้วไฟจะมาเป็นแบบนี้นะครับ หัวข้อต่อสายจะมาเป็นแบบนี้นะครับ ตัวพวกเข้าตาไก่นะครับ แล้วก็วัดบูตแท้นะครับ ถ้าแกะกล่องมาใหม่เนี่ยมันจะเงาเงาสีมันจะออกลุ้งๆแบบนี้ นะครับ แพ็กเกจจิ้งจะประมาณนี้แล้วก็จะมีพวกใบสติกเกอร์นะครับ ที่แถมมานะครับ ตัวใสๆนะครับ ตัวหนังสือคมๆนะครับ ถ้าปีใหม่หน่อยจะเป็นอย่างนี้ละ แผ่นปิดหลังจะปั๊มนูนอย่างนี้มาแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะมีตัวเก่าจะเป็นแผ่นปิดเรียบนะครับ ปีเก่าๆจะเป็นแผ่นปิดเรียบแต่แท้ทั้งคู่นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ประเด็นนี้เกิดขึ้นเพราะว่าอุปกรณ์ที่ลูกค้าบอกว่าเพื่อนเขาบอกว่าอุปกรณ์ร่วมไม่ใช่นะครับ คือเวลานะครับ ผมติดตั้งให้ลูกค้าเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ไอ้ขานี่ไม่เกี่ยวนะขาแล้วแต่ว่าจะเลือกใส่แบบนี้จะใส่สีดำสีเงินไทเทเนียมอะไรก็ต่างๆนานานั้นแล้วแต่เป็นอุปกรณ์ร่วมนะครับ แต่ลูกค้าบอกว่า ของแท้จะไม่ใช่แบบนี้ อ่ะถูกต้องครับถูกต้องเลยของแท้จะไม่ใช่ขั้วไฟแบบนี้นะครับ แต่ ที่ผมเปลี่ยนไปให้ ผมไม่ได้บอกลูกค้า แต่ผมเปลี่ยนเพราะว่าผมจะแก้ไขจุดอ่อนไปให้นะครับ ผมติดตั้งวัดบูตแท้มาเป็น 10 ปีนะครับ ผมขายมาเป็น 10 ปีแล้ว จุดอ่อนของวัดบูตแท้คืออะไร คือตัวนี้นะครับขั้วไฟที่แถมมานะครับ เป็นแบบนี้หนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติก นะครับ เป็นพลาสติกเวลาใส่เข้าไปนะครับ ด้านหลังนะครับ มันจะเป็นห้องไฟ ห้องไฟนะครับ จะเป็นแบบนี้หน้าน้ำมันนะตัวหน้าน้ำมันนะห้องไฟมันจะเป็นแบบนี้ แล้วเวลาเราใส่เข้าไปนะครับ ปุ๊บพอติดไฟเนี่ยพอติดเวลาเปิดไฟนะครับ ไฟมันจะแลบ นะครับ ก็คือแสงไฟอ่ะมันจะออกตามตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆที่ใช้อยู่บางคนอ๋อแน่นอนนะครับ เวลาใช้ไปเนี่ย คือผมไม่ได้ขายอย่างเดียวนะครับ ผมพยายามจะแก้ไขให้ลูกค้า แต่ผมแค่บางทีไม่ได้บอกก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่จริงๆมันไม่ใช่ของปลอมนะ ผมแค่แก้ไขจุดที่ ของแท้ ไม่ดีไปให้นะครับ คือไฟมันจะแลบออกนะครับ แล้วของแท้เนี่ยไฟมันจะเป็นสีเหลืองนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นไส้หลอดนะครับ ไส้หลอดแบบนี้ พอไส้หลอดแบบนี้เกิดอะไรขึ้นครับ มันร้อนนะครับ มันร้อนแล้วไอตัวโคมเนี้ยไอตัวขั้วไฟเนี่ยพอใช้ไปนานๆนะครับ มันกรอบแล้วมันจะชอบแตกตรงนี้ บางคนขับไปมันเด้งหลุดบ้างอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าบางคนที่ใช้แท้อยู่อาจจะเคยเจอปัญหานี้นะครับ ผมเลยแก้ไขใส่แบบนี้ไปให้ แล้วอีกอย่างหนึ่งสีไฟนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นหลอด LED ให้นะครับ ดีกว่ายังไงหนึ่งเลยนะครับ ผมว่าสีมันทันสมัยกว่าไอ้เรื่องความสวยแล้วแต่ชอบนะ แต่ประโยชน์ที่สูงสุดของมันจริงๆ คือ มันไม่ร้อนนะครับ แบบนี้ร้อนนะครับ ที่แถมมาไม่ถ้าไม่เชื่อเพื่อนๆไปเปิดนะครับ ไปต่อแล้วลองต่อไว้สัก 3 นาทีก็ได้ แล้วเอามือจับดู โอ้โห ผมบอกเลยพองนะครับ พองแน่นอน ถ้ามันอยู่ในห้องไฟแล้วมันร้อนเกิดอะไรขึ้นนะครับ ในขั้วตรงนี้ในหลุมไฟตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติก พอมันร้อนนะครับ มันร้อนพอมันอยู่นานๆ มันเกิดใช้ไปนานๆนะครับ ตัวโคมมันจะร้าวนะครับร้าวแน่นอนนะครับ โอกาสร้าวสูงมากนะครับ โอกาสร้าวสูงมาก มันจะทำให้น้ำมันหน้าน้ำมันในเนี้ยครับ มันจะย้อนซึมออกด้านหลัง กลายเป็นวัดบูตน้ำมันรั่วนะครับ ผมแก้ไขให้ไป เพราะว่าผมเห็นจุดอ่อนของมันนะครับ ก็เลยอาจจะมีบางท่านเข้าใจผิดนะครับ ว่าเฮ้ยขายให้กูเนี่ยแท้แน่หรือเปล่านะครับ ผมยืนยันถ้าแท้คือบอกแท้ครับ แท้คือแท้ที่ตัวนะครับ แต่อุปกรณ์ร่วม ผมจะแก้ไขให้นะครับ ติดตั้งที่ผมแก้ไขไปให้ แต่บางทีผมไม่ได้แจ้ง ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้นะครับ จะใส่วัดบูตแท้ก็เอาวิธีของผมเนี่ยไปใช้ได้นะ ดูไว้เป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็จะชี้แจงให้ลูกค้านะครับ ที่อาจจะยังไม่เข้าใจว่าเฮ้ยผมเปลี่ยนหลอดไฟทำไมนะครับ ผมเปลี่ยนขั้วไฟทำไมถึงไม่ใส่แท้ให้ นี่คือเหตุผลสำคัญครับ ผมแก้ไขให้ ผมใส่วัดบูตแท้มาเป็น 10 ปี ผมรู้จุดอ่อนของมันเป็นอย่างดีนะครับ ฝากไว้สำหรับคลิปนี้ครับ